สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ กลับเข้าสู่ช่อง Materialgirls Tarot วันนี้ก็อยู่กับเค้กเช่นเคยแล้วก็คลิป pick a card นะคะ ในหัวข้อคำถามสั้นๆเลยคือข่าวดีที่จะเกิดขึ้นกับคุณในในประมาณ สาม วันนะคะ ไม่เกินนี้นะ สามถึงห้า วันน่ะ มันจะเป็นเรื่องของอะไรนะคะ เดี๋ยวเค้กจะวางไพ่แบบนี้ ซึ่งอันเนี้ยเค้กจะให้ทุกคนใช้ intuition หรือว่าใช้สัญชาตญาณในการเลือกนะคะ แล้วเราจะมาดูกันว่าข่าวดีของคุณที่จะเกิดขึ้นภายใน สามถึงห้า วันน่ะเป็นเรื่องอะไรนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเริ่มเลยกับเพื่อนๆที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ คนที่เลือกกองที่หนึ่งข่าวดีที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ภายใน สามถึงห้า วันคือเรื่อง ถ้าหากคุณมีเรื่องที่ผิดหวังเสียใจมาก่อน ไม่ว่าจะเป็นความรักหรือหน้าที่การงานหรือเป็นเรื่องจากครอบครัวก็ตามนะคะ ข่าวดีที่จะเกิดขึ้นกับคุณก็คือเรื่องของความรัก ครอบครัวหรือสิ่งที่คุณเจ็บปวดเสียใจเป็นกังวลใจก่อนหน้านี้ เรื่องนั้นจะคลี่คลายลง แก้ปัญหาได้ และไม่เจ็บปวดอีกต่อไปนะคะ เค้กไม่รู้ว่าแต่ละคนน่ะ มี มีอะไรที่มันตั้งอยู่ในใจไว้ยังไง เช่นบางคนน่ะ อกหักใช่ไหม เสียใจ เขาจะรู้สึกไม่เสียใจหรือว่าเลิกอกหักได้ก็ต่อเมื่อมีคนใหม่มาจีบ อะไรอย่างเงี้ย ดังนั้นนะข่าวดีมันจะเป็นประมาณนี้ เช่น ผิดหวังจากเรื่องงานไม่ได้งานที่ที่อยากได้อะไรอย่างเงี้ย ดังนั้นจะเลิกผิดหวังก็คือได้งานที่ใหม่และได้ดีกว่าเดิม ได้เงินเยอะกว่าเดิม อะไรประมาณนี้ค่ะ ดังนั้นข่าวดีจะเป็นเรื่องนั้นนะคะ โอเค ไปต่อกับเพื่อนที่เลือกกองที่สองนะคะ ข่าวดีที่จะเกิดขึ้นกับคุณภายใน สามถึงห้า วันคือเรื่องอะไรคะ จึ๊บถ้าเกิดว่ารอคอยการติดต่อกลับมาของใครบางคนที่มีผลต่อหัวใจคุณ ต่อความรู้สึกของคุณ ซึ่งคนคนนั้นอาจจะเป็นเจ้านายที่ทำงาน คนรักเก่า แฟนเก่า หรือเพื่อนสนิทที่ทะเลาะกันไปอะไรอย่างเงี้ย นั่นแหละค่ะ จะเกิดข่าวดีจากเรื่องนี้นะคะ ก็คือมีการติดต่อกลับมาของคนที่คุณรอคอย ซึ่งคนคนนั้นเนี่ยมีผลต่อหัวใจและความรู้สึกของคุณมากๆนะคะ เป็นข่าวดีเรื่องนี้นะไปต่อกับผู้ที่เลือกกองที่สามนะคะ มาดูกันว่าภายใน สามถึงห้า วันนี้นะคะ คุณจะได้รับข่าวดีนะคะ เรื่องอะไร คิดอะไรอยู่ตอนที่ดู <laughs> คิดอะไรอยู่ เอ่อ เค้กมองว่าถ้าคุณรอคอยการตัดสินใจอะไรบางอย่าง หรือรอคอยให้ใครบางคนตัดสินใจบางเรื่อง รอผลอะไรบางอย่าง เช่นผลสอบ ผลทุน ผลวีซ่าผลแบบเขาจะเลือกใครระหว่างเรากับอีกคน รอผลอะไรบางอย่างอะค่ะ คุณจะได้รับรู้ผลผลนั้นอะผลลัพธ์นั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยเป็นข่าวดีนะ ก็คืออะไรที่รอคอยมาค่ะ จะได้รับการแจ้งข่าวดีในเรื่องนั้นนะคะ ลองดูว่าตัวเองอะรออะไรอยู่นะคะ แต่มันจะเป็นผลน่ะ ผลของการตัดสินใจ ผลของการเลือก ผลของการแบบ กระบวนการต่างๆอะไรเงี้ยก็จะมีผลแบบ ศาลตัดสินอะไรเงี้ยค่ะเป็นไปได้ นะคะประมาณนี้ สำหรับบางผู้บางคนมันจะมีถ้าคุณเป็นคนที่เลือกกองนะถ้าคุณเป็นคนที่ ลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์ธาตุไฟอะเมษสิงห์ธนูนะคะหรือว่ามังกรอะ ผลมันอาจจะช้านิดนึงนะคะช้าช้าไปนิดนึงนะคะอาจจะไม่ได้ สามถึงห้า วันอะแต่ช้าไปนิดเดียวนะคะแต่ได้รับข่าวดีแน่นอนนะคะ อ่ะคนที่เลือกกองสุดท้ายนะคะภายใน สามถึงห้า วันข่าวดีที่จะเกิดขึ้นกับคุณเป็นเรื่องอะไร คุณจะสามารถ เดินออกจากปัญหาที่ อ่ะเดินออกจากปัญหาหรือสถานการณ์ นะคะที่มันไม่ได้ทำให้คุณมีความสุข ที่ทำให้คุณเป็นทุกข์คุณจะเดินออกมาจากจุดจุดนั้นได้เช่นเดินออกมาจากความสัมพันธ์ที่ toxic ไม่ว่าจะกับเพื่อนกับครอบครัวหรือกับคนรักนะคะ ได้ย้ายที่ทำงานได้เปลี่ยนไปในที่ที่ใหม่ๆแปลกใหม่ได้เงินเยอะขึ้นสบายใจมากขึ้นเจอคนที่ดีขึ้นเจออากาศที่ดีขึ้นเจอสภาพแวดล้อมที่ดีขึ้นคือเป็นการเปลี่ยนย้ายจากอีกที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่งเปลี่ยนจากคนคุยคนนี้ไปเป็นอีกคนนึงเลิกกับแฟนเก่าเพื่อไปเริ่มต้นใหม่กับคนอื่นหรือเลิกกับคนนึงเพื่อไปเริ่มต้นใหม่กับตัวเองอะไรอย่างเงี้ยคือเป็นการจบอย่างนึงเพื่อไปเริ่มอีกอย่างนึงแม้ตัวคุณจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันยากมากเลยมันแบบมันจะดีจริงๆหรออะไรเงี้ยไพ่บอกว่าตอนแรกๆในการเปลี่ยนแปลงอ่ะมันอาจจะรู้สึกอึดอัด แล้วก็ไม่มั่นใจแต่อย่ากลัวไปเลยเพราะว่าสุดท้ายแล้วว่า มันมีเรื่องดีๆรออยู่ อาจจะต้องฝืนใจอาจจะต้องอดทนนิดนึงแต่การเปลี่ยนแปลงเนี้ยต่อให้คุณจะไม่อยากได้ไม่อยากเปลี่ยน สุดท้ายเราขอให้รู้ว่าเมื่อเปลี่ยนแล้วอ่ะมันจะดีมากๆนะคะเป็นข่าวดีเรื่องนี้นะ โอเคขอบคุณมากๆที่เข้ามาฟังเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะวันนี้ไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีค่ะ